เพื่อนชาวสวนครับสภาพอากาศหนาวติดต่อเนื่องกันหลายวันหรือน้ำค้างลงแรงสวนทุเรียนหลายสวนนะครับเจอกับปัญหาการเข้าทำลายของเชื้อราทั้งราจุดดำๆที่ใบรวมถึงบางสวนก็จะมีพวกไฟทอปธอร่าขึ้นมาด้วยนะครับวิธีการป้องกันกำจัดพี่ยามแนะนำให้ใช้สารกลุ่มที่เป็นบวกกันสองกลุ่มก็คือไซม็อกซานิลบวกกับแมนโคเซบทำไมถึงต้องใช้ยาสองกลุ่มเพราะว่าไซม็อกซานิลเนี่ยมันเป็นสารประเภทดูดซึมส่วนแมนโคเซบเนี่ยเป็นสารประเภทสัมผัสดูดซึมก็คือสามารถจะฉีดแล้วก็ทำให้มันดูดซึมเข้าไปในต้นนะครับไปทำลายพวกสปอร์พวกเชื้อราที่อยู่ในท่ออาหารท่อน้ำเลี้ยงส่วนสัมผัสเนี่ยกรณีที่เราเห็นเชื้อราขึ้นอยู่บนผิวใบไม่ว่าเป็นหลังใบหรือท้องใบเนี่ยฉีดไปโดนเนี่ยมันก็จะไปฆ่าสปอร์ของเชื้อราได้เลยกลไกของไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซบเนี่ยก็คือออกฤทธิ์เข้าทำลายเชื้อราหลายจุดมีประสิทธิภาพสูงในการยับยั้งทั้งการสร้างเส้นใยการสร้างสปอร์และก็การงอกของสปอร์เชื้อราแล้วก็ยังป้องกันกำจัดเชื้อโรคได้อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าโรคแอนแทรคโนสโรคราใบติดโรคราดำใต้ใบเนื้อสารเป็นเนื้อสารที่ละเอียดละลายน้ำดีไม่ฟุ้งกระจายรวมถึงตัวนี้นะครับสามารถจะฉีดในระยะดอกก็ได้เช่นเดียวกัน